สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานามาพาลดต้นขาค่ะ กระชับต้นขาของเรานะคะนี่ กระชับต้นขาแล้วก็ลดหน้าท้องไปด้วยค่ะในท่าเดียวเลยนะคะ แค่มีเก้าอี้หนึ่งตัวแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำพร้อมกันค่ะ นานะ <laughs> พอดีวันนี้อยู่บนห้องนะคะ ฝึกบนห้องก็จะใช้นี่ ตะกร้าผ้าของตัวเองนะคะ สูงพอๆกับเก้าอี้เลย สมมุติว่ามันคือเก้าอี้ เราจะใช้จินตนาการกันนิดหนึ่งเริ่มจากท่ายืนกันเลยค่ะ ท่าเดียวง่ายๆเนี่ยค่ะ ฝึกเป็นประจำทุกวันนะคะ เท้ากว้างประมาณสะโพก ยืนห่างเก้าอี้ของเรานิดนึง สมมุติว่านี่คือพนักพิงนะคะ นี่คือตัวที่นั่ง เราเอามือกดลงไปนะคะ นี่วางลงไปบนที่นั่งเลยค่ะ หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกเขย่งปลายเท้า ถ่ายน้ำหนักมาที่มือค่ะ เขย่งปลายเท้านะคะ เขย่งขึ้นไปจนรู้สึกว่าต้นขากับก้นเนี่ยเกร็งนะคะ อุ๊ย ขึ้นไปแล้วเขมวท้องค่ะ ออกแรงกดลงไปค่ะ เขย่งเท้าไว้ ถ่ายน้ำหนักลงไป ลง นับหนึ่ง เริ่มค่ะ หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกเขย่งปลายเท้า ถ่ายน้ำหนักไป ถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้านะคะ ที่มือของเรา ลงหนึ่ง ขึ้น เขย่งไปจะรู้สึกว่าต้นขาเราเกร็งค่ะ ลงสอง ครั้งที่สามค่ะขึ้น ลงสาม ขึ้น ลงสี่ ขึ้น ลงห้า ขึ้น เป็นต้นขานะคะ ลงหก ขึ้นเขมวท้องไว้ด้วยเกร็งต้นขาด้วย ลงเจ็ด ขึ้น ลงแปด ขึ้น ลงเก้า ขึ้น ลง10ขึ้น ลง11ขึ้น ลง12ขึ้น ลง13ขึ้น ลง14ขึ้น ลง15ขึ้น เอียงต้นขาค่ะ ลง16ขึ้น ลง17ขึ้น ลง18ขึ้น ลง19ขึ้น ลง20คลายค่ะคลายข้อมือนะคะหมุนข้อมือ หมุนเข้าหมุนออกนะคะ เราก็เริ่มใหม่ค่ะทำแบบนี้นะคะประมาณ 2-3 รอบต่อวันค่ะลองเอาไปทำกันดูค่ะทำเป็นประจำทุกวันนะคะต้นขาจะค่อยๆกระชับขึ้นนะคะหน้าท้องก็จะค่อยๆยุบเช่นกันค่ะที่สำคัญอย่าลืมดูแลเรื่องอาหารด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะฝึกเป็นยังไงมาคอมเมนต์คุยกันได้ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ